เอาทางไหนอีจ้าก่อน
ชัว ทุจ๋าทุจ๋าทุจ๋า
She'll eat it.
อืม
ไหนทุจ้าก่อนลูกทุจ้า
She'll eat it.
ทุจ๋าทุจ๋า
นับก่อนเลย
อืม ดู เห็นจิ้งจกไม่ได้เลย
จิ้งจก
ดีใจเห็นจิ้งจกเหรอคะ แม่ตามกำลังเด็ดใบมะกรูดค่ะเอากลับอังกฤษด้วยทุกคน
<laughs> ดิ้นดูไม่อยู่
ใบมะกรูด หอมปะ ดีน่ากินอิ่มแล้วค่ะ คุณตาไปนอนแล้ว ตาหลับแล้ว มาซูมที่มือเราใกล้ๆอาหารทะเลนะจ๊ะวันนี้
มันไม่ไฟมันสว่าง ผงชูรส แค่นั้นเอง
น้ำจิ้มซีฟู้ดของยายนะคะ กุ้งเผา <laughs> ถูกใจเด็กน้อย ถูกใจเด็กน้อยหลายเด้อ โอ้ย ท้องปิดน้ำพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว น่า
เมนู
โอ้ดีนะดูตามีอะไรให้เนี่ยดีนะ
That dog's only got three legs.
อ๋อพัวด็อกอย่า โอ้ยตาคือให้หลายแท
ให้ให้หลานให้หลาน
้ ตาให้หลาน
ไปกินนมบนถนนบน
ต้นถนน
บนเครื่องบิน
<laughs> เออบนเครื่องบิน
เครื่องบินเขาก็มีขนมไอ้
ดีนะมานี่มานี่มามาแล้วมาดูมาดู
ตาให้ไร
ดูตาให้ไหลตาออกมานี่มา
อ่ะจุบายจุบาย
ตามมานี่จ้า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปทางนี้ออก
มาทางนี้หน่อยเร็ว
จุบายจุบาย ว้าจุบายอ่ะจุบาย
จ้าก่อนทางไหนอีจ้าก่อน
จุบาย ทุจ๋าทุจ๋าทุจ๋า
She'll eat it.
อืม
ไหนทุจ้าก่อนลูกทุจ้า
She'll eat it.
ทุจ๋าทุจ๋า
นับก่อนเลย เฮ้
โอ้ดู
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
จ้า
เออทุจ๋าทุจ๋า
เอาจ้าก่อนจ้าสวย
เออ
อืมนะ
เอ
ๆไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
อ เฮ้ย
โอ
ยื้อ
นี่นี่กัน
้ยทุจ้าทุจ้าตาก่อนทุจ้าอ่ะจุ๊บจุ๊บด้วย
เออ อ่าจุบลู
เอา
โอ้
โอ้
ไป
บาย
เอาไปไหนเอาไปไหน
Yeah.
อุ้ย
Away.
ขอบคุณค่ะแล้วทุจ้า
อ่ะทุจ๋าทุจ๋า
อืม
ฮี
No no
ดู
มาเก็บเลยมาเก็บก่อนค่ะ
ให้เรานี่นะ
Money, Dina.
อืม
Not nice.
อืม
ขอบคุณค่ะมา
ไป
ขอบคุณค่ะเอาให้มาเมีย
บาย โอ้บายบาย
I've got some money. Bye.
เออบาย
ได้ตังค์แล้วบ๊ายบายเลยเหรอลูก
บาย
ไป
อ่ะทุจ้าคุณตาก่อนคุณตาให้ตังค์
สวัสดีค่ะตาให้ห้าพันเลย
อืม
จูจูจูอ่ะจุ๊บจุ๊บจูจุ๊บจุ๊บจู
อ่ะอ่ะกอดกอดกอดคุณตาก่อนกอดคุณตาก่อนดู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 ทำดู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 
ไป
มานี่มานี่
ไป
อืม
บายนี่
บาย
You'll lose your money.
ไป
อืม
Finger, fingers, Dina.
อืม
โอ
ไปกอ้ดจุ๊บจุ๊บตาก่อนจุ๊บตาก่อน
เปิดประตูให้ก่อน
อ่ะจุ๊บตาก่อน
Watch your fingers, because she gets me door, yeah.
อ่ะจุ๊บตาก่อนแล้ว
There's a slipper in the door, Dina.
เออ
Bye bye.
จริงจริงจริง
เอาไปจุ๊บตาก่อนจุ๊บจุ๊บตาก่อนแล้วไป เอาไปจุ๊บตาก่อน
ฮัลโหล มานี่
Fingers.
เอาจุ๊บตาก่อนแล้ว
เนี่ยเอามาตั้งนะ
จ้ะ
พลิกดู
เดี๋ยวเอาชามใหญ่มา
ว้าว
เราจะย่างปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคะ
All that seafood.
เออ
อย่างละสองโลเลย
นี่
คุณตา
คิเรเหลือเกินนี่เนาะพุมาแล้ว
<laughs> ตะแกรง นั่นแหละอินดี้อินดี้มากเลยอินดี้
ยายเขาไม่หามา ยายเขาไม่
ผู้ใครส่งไฟฉาย ใครส่องไฟ
นี่เสือเย็นวัน
ไปเช็คในครัวต้องเอา
Dina, Dina.
ดีนาไปเช็คมาสิ ต่อไป ผัดข้าวให้ดีน่าก่อน
มาดูใกล้ๆสิจ๊ะมาส่องมาซูมที่มือเราใกล้ๆอาหารทะเลนะจ๊ะวันนี้
มันไม่ไฟมันสว่าง
วายลวง
เนี่ยเดี๋ยวหงายหลังไม่ต้องเอาเลยแหละ
อืม
นั่งดีๆตานะนั่งเอาหัวมาทางนี้
อืม
ตรงนั้นมันสุดพอดี
อืม อืม ดู เห็นจิ้งจกไม่ได้เลย
จิ้งจก
ดีใจเห็นจิ้งจกเหรอคะ แม่ตามกำลังเด็ดใบมะกรูดค่ะเอากลับอังกฤษด้วยทุกคน
<laughs> ดิ้นดูไม่อยู่
ใบมะกรูด
เออชึงอืม
อืม
เออ
อืม
เออ
อืม
เออ
ไม่นับ
สูง
ไม่นับ
ว่า
ยกน้ำหนักเหรอ
กระโดด
แค่นั้นเอง
น้ำจิ้มซีฟู้ดของยายนะคะ กุ้งเผานะส่วนหนึ่งเดี๋ยวคุณยายกำลัง
Look at that.
โอ้ยดีน่าเนี่ยข้าวผัดไข่ให้
<laughs>
daddy ค่ะ มี แต
Yeah, more on the floor, Dina, than in your mouth.
ง อืม คุณยายย่างต่อ
You little pig, Dina.
อืม
Wow.
โอ้โห มัมมัม daddy มัมมัมค่ะมัมมัม หอมปลาหมึกย่างปลาหมึกย่าง ไหนชิมดู จิ้มยาย อืม
One, two. Yeah.
อืม สับ Sit down you can.
I did pull the legs and the head off it. I know to do tail. Oh yeah, kick it like I did. I know to do tail. Squeeze it out. Careful, Dina, yeah.
Taxi bring my mom. Yeah, on the way. He sent his friend
Hey,
that taxi.
they're on the way.
Yeah, they say see us tomorrow.
Nine o'clock.
Yeah, in the morning. Probably they have someone to drop now here maybe.
เอาน้ำ จิ้มหวานเทรวมกันแล้วก็ใส่น้ำจิ้มถ้วยเล็กมาให้แม่กิน
เออ จ๋าทำไมคะผสมเลยเนาะยายยายอืม
อืม
No, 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 no.
ตาเดี๋ยวตาตื่นมากินเดี๋ยวตาหลับ
กินไม่ดูว่าตัวเองเหนื่อยตัวเองกินแบบไม่รู้จักพอ
No,
ถ่ายวิดีโออยู่นะจ๊ะจิ้งจกค่ะโอ้นั่งนั่งมานั่งกับมัมมี่แล้วมาดีน่ากินอิ่มแล้วค่ะคุณตาไปนอนแล้วตาหลับแล้ว
had enough. Oh dear, all over you. Dina, no straw. What if you're pouring more down you than you're allowing it out?
อื ม really nice. อืม
Thirsty.
อิ่มแล้วเหรอเอาแก้วไปแอบไว้ตรงนั้นยายเอาเบียร์ไหมคะ
Ow,
เอาแก้วยาย
ow. Cut my throat, Dina.
มีไหม
Ow.
อืมแก้วไข่มันก็
อืม อันนี้ของแหนนะ
Ow, ow.
เอาไหมจ๊ะ
เอาเลย
You open another beer again.
Yeah, just one off. No, no.
เดี๋ยวให้ยายด้วยสิ
Gecko. Dina, Gecko. Oh, you're tired, aren't you? You don't know what to do next. I know when you're tired, Dina.
Careful, careful.
No?
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยร้อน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 
No, Dina, you're tired.
วันนี้มา Sit here with mommy.
นอน
No, no. No.
นอน
No.
นอน
Here.
Cheers.